อาเพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ วันพุธที่ยี่สิบสอง ตุลาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้วันอาคาร กับมาหมองเก่าหมองเดิมแล้วพี่น้องใต้ต้นไม้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่หมองศูนย์ฟอกไตนี่ละ วันอังคาร กับวันศุกร์ก็จะได้มาอยู่นี่ มาได้ในปีที่สองแล้วพี่น้อง เสียงดังแน่ได้พี่น้องเสียงรถ มาเบิงลาวพัฒนามือ ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง เลขบนมันออกกันสี่แปดศูนย์ เลขล่างกันเจ็ดสี่นะพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี่ ของพ่อผู้ใหญ่พ่อเขาพี่น้องจับคู่แต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นเขาอยู่พี่น้อง เลขวิ่งของเพิ่น เลขวิ่งเขาเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเขาเจ็ด จับคู่บ่เขาไปบ่ฮอดไปบ่ถึงพี่น้อง เลขออกเจ็ดสี่ของเพิ่นมีฮอด มีฮอดเจ็ดสามหนึ่งเนี่ย เห็นบ่ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเขาอยู่พี่น้อง เลขวิ่งพ่อผู้ใหญ่เขาอยู่ เลขวิ่งเข้าเจ็ด เลขวิ่งเข้าเจ็ด นี่ เจ็ดสามเลขมันออกเจ็ดสี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเอาไหมพี่น้องแก้มือไหม วันพุธที่ยี่สิบสี่นี่ วันพุธที่ยี่สิบสอง วันพุธที่ยี่สิบสอง วิ่งบนล่างคือเก่า ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งบ่มีตัวเน้นตัวนี้ ศูนย์กับหนึ่ง วิน เพราะว่าเขียนตามเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นเขียนเลขวิ่งก่อนเพิ่นยังมาเขียนเลขวิน ห้าสี่หก ห้า สี่ หก เก้าเจ็ดแปด เก้า เจ็ด แปดเลขวิน ส่วนเลขจับคู่ พี่น้อง ระวังได้ศูนย์ มาสองงวดแล้ว มาศูนย์เก้าแล้วก็มาแปดศูนย์ เห็นบ่มาเก้า มาเก้ามาหางวดติดเด้อ มาสามเก้า สองงวด มานี่ก็มา เก้าหนึ่งเก้าสี่ มาศูนย์เก้า เก้านี่มาหางวดติดเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ศูนย์มาสองงวดแล้ว ศูนย์เก้า แปดศูนย์นี่มาสองงวดแล้วพี่น้อง ศูนย์นี่มาสองแล้วเด้อ เก้านี่มาหางวดติดเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า ระวังศูนย์ด้า หนึ่งหก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ บ่มีสามตัวแล้วพี่น้องเด้อ สามตัวเพิ่น สามตัวพ่อผู้ใหญ่เพิ่นบ่จับ บ่มักเพิ่นจับคู่เขาจับเอาในชุดวินนั่นล่ะ ส่วนตัวเน้นนะ เน้นศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็หนึ่งห้า พี่น้องเฮาระวังเด้อ ศูนย์สี่นี่ศูนย์สี่นี่ บ่มาโดนแล้วบ่แน่ได้อพี่น้องเด้อศูนย์สี่นี่ ก็จะเริ่มบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับเด้อ วันพุธที่ยี่สิบสองตุลาสองห้าหกแปด ลาวพ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่งเพิ่นเน้นเอ้ยบ่มีตัวเน้น ส่วนเลขวิ่นนี่ห้าสี่หก เก้าเจ็ดแปด แสดงว่าแปดเพิ่นบ่จับตัวนี้ แปดห้าแปดสี่แปดห้าแปดหกบ่จับได้ตัวนี้ ศูนย์ห้า ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ เพื่อนเน้นศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกหนึ่งห้าได้พี่น้องเด้อ หกคู่เน้นที่สามคู่พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอเอาอันนี้คือ ลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ นี่ลายมือของพ่อผู้ใหญ่มีสัญลักษณ์ พร้อมนี่ ไม่ชอบก็จับเองครับผม เอาพี่น้องเอา ตามนั่นละขอบคุณขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลาย ขอให้พี่น้องเฮามันมันกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรีดอกบ่ได้เสียเงินเสียค่าอย่างดอกเอา ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังเด้อเอาฝาก ก็จะเริ่ม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สำหรับพี่น้องบ่ขอลวงขอลายดอกบ่ขอซีขอหาดอก เอาสวัสดีครับผม